หนูแม่หนูอยู่ไหนเหรอ
มาช่วยทำไมวะ
อ้าวถ้างั้นน่ะกูผิด เอ้างั้นกูไปก็ได้ เอ้ยอย่า โอ้ ปวดหัว ไม่ไหววะ ต้องกลับกินยาพาราสองเม็ด ปาดนี่เพื่อนกู
เจ้านายปีเตอร์ปาร์เกอร์โทรมา อะไรนะ ปาร์เกอร์โทรมาเหรอมีอะไรวะปาร์เกอร์
อ๋อเพื่อนนั่งแคเล็บขบอยู่จะบ้าได้ไงโอ้โหไอ้นี่ก็ยิงเอายิงเอากูจะตายอยู่เนี่ยไม่มีมารยาทเลยเนี่ย
รอแป๊บนึงเพื่อน กำลังแต่งตัวอยู่ชุดใกล้สมบูรณ์แล้วดีมาก
มูเดินแต่งตัวอยู่นั่นแหละขี้กูจะหลุดตูดแล้วเนี่ย
รออีกสองชั่วโมงเพื่อน ชุดใกล้สมบูรณ์แล้ว ชุดสมบูรณ์แบบ
พองตายแต่งชุดเป็นชั่วโมง อ้าวตายยากนะมึงอ่ะไม่มาแต่พรุ่งนี้เลยล่ะ
ก็กะอยู่อ่ะมาพรุ่งนี้ทันเปล่าวะ
มาหาพ่อเหรอพรุ่งนี้
อ้าวมันมาเอาคืนละ กูไปแล้ว
อ้าว ว้าย
อ้าว ไอ้นั่นก็แต๋วแตกไอ้นี่ก็ตามกูอยู่ได้ยิงแม่งเลย อาวุธพร้อม เฮ้ยเออ นี่หมดละ อ้าวยังไม่หมด เออโอ้ยแม่งไฟร้อนทำไมมันไม่เย็นวะ อ้า เฮ้ยเออเออ โอ้ยขี้จะแตกแล้วเออเออ โอ้ยออกแรงเยอะไปหน่อย จัดการเรียบร้อยแล้วเพื่อน
ไอ้ห่าเล่นตะกูแต๋วแตกเลย ว้าย อ้าวแต๋วแตกแล้วกู ไอ้นี่มันนาฬิกาเบนเทนหรือเปล่าวะ
มึงก็คิดไปได้เนาะระเบิดไอ้บ้า เฮ้ยเออเออเออโอ้ยขี้กูจะแตกอีกรอบปะเนี่ยแม่งหนักอย่างกับควายเฮ้ยเออ เออ เออเออ เออ เออ
ระบบขัดข้อง ระบบขัดข้อง เครื่องทำงานไม่ได้
พอจะมีวิธีช่วยไหม
สวดมนต์อย่างเดียวเจ้านาย สวดมนต์ สวดมนต์อย่างเดียว
โอ้ยแล้วฉันจะตายไหม
ไม่ต้องห่วงเจ้านาย ตายแน่นอน
ไอเวนช่วยกูได้เยอะเลย โอ้ย ตัวอะไรวะเขียวอือเลย พ่อมึงมั่งไอ้ควายกูมาช่วยกูบนหัวละแม่งกวนตีนเดี๋ยวอัดแม่งเลย มาดิมาดิ
เฮ้ย ไอ้พวกเหี้ยมาช่วยกูก่อนเนี่ย กูจะตายอยู่เนี่ย
ได้เลิกงามยามดีแล้ว งาม โชหญิง
สวัสดียอด
โชหญิงโชหญิงหญิงมองอยู่เออ เฮ้ย เมื่อโยนมาไปดูกูเลยฮึ บ๊อบบี้ มึงรู้ได้ไงว่ามันชื่อบ๊อบบี้วะ อ๋อกูให้มึงเลย ขอบใจเฮ้ยอ่ะ
โอ้โหไอ้สัตว์เอ้ยได้ไง สุดยอด อ้าวไอเวนไม่มีกู ไปแล้วกูไม่เล่นแล้ว